อย่าหาว่าน้าสอนเลย ลองใช้ดูฮะมันดีกับคุณจริงๆ ถ้าคนอย่างผมเข้าใจมันได้ นั่นแปลว่า ใครๆก็สามารถ ที่จะใช้งานระบบนี้ได้ ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนี่ยวันนั้นเรามี 200,000 กว่าคอมเมนต์เข้ามาฮะ แน่นอน มนุษย์ไม่สามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็ มันจะเป็นการน่าเสียดาย engagement เหล่านี้มาก ถ้าเราใช้มนุษย์มันก็จะมีการตกหล่นไม่ทั่วถึง แต่ถ้าระบบ Chatbot เนี่ยผมใช้คำว่ามันเอาอยู่ครับ มันทั่วถึงและมันสามารถดูแลคนทุกคนที่อยากจะสื่อสารกับเพจเราไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าจะถามว่า Chatbot ช่วยอะไรผมได้บ้าง ถ้าจะถามกันในเชิงตัวเลข ถ้าจะถามกันในเชิงเกี่ยวกับ benefit ต่างๆ ผมอธิบายง่ายๆเลยแล้วกันนะฮะว่า Chatbot นำความเจริญครับ ตั้งแต่เรามีระบบนี้ลูกเพจก็เลิกบ่นแล้วครับว่าไม่เห็นมีใครอ่าน inbox เลยอะไรเงี้ยครับ ตั้งแต่มีระบบนี้ผมว่าลูกค้าของเราที่มาลงสปอนเซอร์ในคอนเทนต์ก็ happy เพราะเขาสามารถร่วมทำโปรโมชั่นกับเราได้ เรียกว่าเป็นจุดขายเลยครับในการทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการตอบข้อความได้อย่างทันท่วงทีตลอด 24 ชั่วโมง หรือการให้ข้อมูลที่ชัดเจนตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องวิตกเรื่องอารมณ์ของคน การสะกดผิดหรืออะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นปัญหาที่อันเกิดจากมนุษย์แล้วครับ ผมว่าระบบนี้เข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็อำนวยความสะดวกได้ดีมากๆ โชคดีครับ เพราะว่าในการจัดการกับข้อมูลในระดับ ยิบย่อยมหาศาลของคนที่จะเข้ามา สั่งออเดอร์เนี่ย ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีระบบแชทบอทเราจะทำเรื่องนี้กันยังไงแอดมินคงจะต้องแบบ เรียกว่าตอบกันมือระวิง และแน่นอนมันก็จะตกหล่นผิดพลาด ซึ่งในการที่เราดูแลลูกค้าได้ไม่ดีก็จะส่งผลเสียต่อธุรกิจเพราะนั้นถือว่าแชทบอทนั้นช่วยชีวิตเอาไว้จริงๆครับ จริงๆแล้วข้อดีของ ซีวิซ AI Chatbot เนี่ยคือใช้ไม่ยาก แล้วผมก็เชื่ออยู่เสมอว่าของดีเนี่ยควรจะไม่ซับซ้อน ผมว่า ซีวิซ AI Chatbot เป็นหนึ่งในข้อดีนั้นคือเฮ้ยแม่งไม่ยากว่ะ ถ้าคนอย่างผมเข้าใจมันได้ นั่นแปลว่า ใครๆก็สามารถ ที่จะใช้งานระบบนี้ได้ ถ้าเกิดคุณจะใช้แชทบอทแล้วก็ผมแนะนำ Zwiz.ai เนี่ยแหละครับ